เรื่องหนึ่งที่ว่ามีความเข้าใจผิด ทิศ ของการปลูก ต้องหันหน้าใบไปทิศ ตะวันออกมั่งบางคนก็ไปตะวันตกบางคนก็หันหน้าไปทางเหนือ หลายอาจารย์เหลือเกิน ทีนี้คำตอบคือหันไปทางไหนและที่เหมาะสมที่สุด ทางไหนก็ได้ครับ คำตอบคือทางไหนก็ได้ ทิศในการปลูก จะมีผล กับระยะเวลาในการหมุน รอบตัวเองของทรงต้น เหมือนที่เราว่าเฮ้ยปลูกกิ่งข้างแล้วสุดท้ายมันก็จะหมุนกิ่งจะเวียนรอบเนี่ยก็คือใช้เวลา แต่กิ่งกระโดงเนี่ยจะเวียนรอบมาตั้งแต่แรกเลย ทีนี้เมื่อคุณเลือกกิ่งข้างมาปลูก ทิศในการปลูก จะมีผลต่อระยะเวลาที่เขาจะหมุนรอบตัวเอง เช่น หันทิศเนี้ย อาจจะ หมุนรอบต้นเนี่ยช้ากว่าทิศเนี้ย ประมาณ2เดือนหรือ3เดือน แต่รับประกันครับ โตขึ้นแยกไม่ออกหรอกว่าปลูกมาทางทิศไหน แล้วไม่เคยมีใครปลูกเรื่องผิดทิศแล้วตาย
แล้วที่สังเกตเนี่ยบางสวนเนี่ยเขาปลูกเสร็จเขาก็จะมีสแลน บังแดดแต่สำหรับของสวนเนี่ยไม่ได้บังแดด
ครับ
เหตุผลคืออะไร
ในตอนเริ่มต้นเมื่อกี้ตอนเริ่มที่เราไปดูต้นที่พร้อมปลูกเนาะ เราอันเนี้ยไปเจอต้นนี้พอดีเลย ต้นนี้คือต้นที่พร้อมปลูกมาก อยากให้ดูที่ยอดหน่อย เนี่ยคือยอดจะเป็นขนาดอย่างเนี้ย สำหรับผมนะผมพร้อมปลูกต้นแบบนี้ผมชอบ นะครับ
มาถึงก็คือเป็นยอดลักษณะ
ทีนี้ แบบนี้ก่อน
ประมาณนี้
มาเจอพอดีทีนี้ คำถามว่า คนบังแดดไหม ในเบื้องต้นที่เมื่อกี้เราไปดู ผมมีการเลี้ยงแดดแล้วเลี้ยงแดดหมายความว่าเอาให้เขาหลังจากปลาลำเนี่ยในปลาลำเนี่ยเขาจะมีสแลนคุมให้ ก็คือพรางแสงให้ประมาณหนึ่ง ในต้นเล็กจริงๆเขาจะพรางแสงเยอะหน่อยแล้วก็ค่อยๆในสวนชั้นนำใน ร้านขายต้นไม้ที่เขาชั้นนำเหมือนจะ เขาจะขยับต้นขึ้นมาให้สู้แดดเรื่อยๆอยู่แล้ว บางต้นมีการเลี้ยงแดดขายเลยคือเอามาสู้แดดเลยสามารถมาลงปลูกได้เลย หรืออย่างเราไปซื้อมาเราไม่มั่นใจเราเลี้ยงแดดกันก็ได้ก็คือเพื่อให้เขาออกมาสามารถสู้แดดได้เลย ทีนี้สำหรับในเขตอากาศที่ร้อนจัดๆจริงๆความชื้นสัมพัทธ์ในอากาศต่ำ อากาศร้อนจัดควรจะมีการบังแดดนะ อย่างบ้านผมตอนนี้ปลูกเป็นหน้าฝนด้วยเลี้ยงแดดมาด้วยเพราะงั้นเรื่องแดดเราไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้ว ทิศในการบังแดดก่อน ต้องอยู่อย่างนี้ไหม หรือคุณอยู่ท่าไหน แดดที่ทำให้ใบมีปัญหาจริงๆอ่ะ มันเป็นแดด นึกถึงอารมณ์ตะวันอ้อมข้าว ไม่รู้ภาษาบ้านผมเรียกอย่างนี้นะ ที่ว่าตอนปลายปีเนาะตะวันก็จะขึ้นทิศตะวันออก แล้วก็ เขาจะ อ้อม ช่วงอ้อมข้าวเนี่ยที่ว่าจะโค้งไปทิศใต้ก่อน แล้วค่อยไปตะวันตก อันเนี้ยแดดจริงๆอ่ะที่ควรบังอ่ะคืออยู่ทิศใต้ เวลาใบไหม้ จากการซันเบิร์น พวกนี้จะอยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ก็คือจะเยื้องๆหน่อย เยื้องๆอย่างเนี้ยทิศตะวันออกอยู่นู่น ทิศใต้อยู่ทางนี้ ตะวันตกอยู่นี่ก็คือ เฉียงๆนิดหน่อยตกเฉียงใต้จะบังทิศนี้ครับ ทีนี้บังแล้ว เอาออกเมื่อไหร่ เอาออกเมื่อไหร่ ไม่มีนะครับต้องอายุ1 ปีเต็ม6 เดือน2 ปี เอาออก ทำตายเลยอย่างนั้นน่ะ นี่เวลาออกก็กลับมาย้อนดูวันที่เราปลูก ผมปลูกระยะนี้ ให้ออกตอนที่ใบอ่อนระยะนี้ ระยะเหมือนกับที่เราต้องเริ่มปลูกเลย
ก็คือประมาณ1รอบใบ
ไม่เกี่ยวหรอกก็คืออย่างคนบังเนาะเขาจะบังในตอนที่
ไม่ใช่
แดดร้อนเนาะทีนี้ว่าเฮ้ยพอละ ฉันว่าต้นฉันสู้เลยละ เวลาตอนเราออกอ่ะให้ออกตอนใบระยะเนี้ย แล้วพอเขาตั้งพอระยะเนี้ย พอเขาไปโผล่เจอแดด เขาจะมีเหมือนกับความต้านทานของเขาเนาะ ที่จะสู้แดดได้แต่ตอนออกทำใจหน่อยว่าใบเก่าพวกเนี้ยเขาจะเหลืองหน่อย แต่ใบใหม่เดี๋ยวเขาจะมาดีเอง
เหลืองแล้วเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาเขียวเข้มเหมือนเดิมไหม
ใบ กลับมาครับกลับมา แต่ออกระยะเนี้ยดีสุดละ ไม่ใช่ใบอ่อนอย่างนี้เอาออก เรียบร้อยนะครับ ใบใหม่ก็พังใบเก่าก็พัง
เขียว
เพราะงั้นระยะเวลาไม่เกี่ยวพอเราเดินมาเจอปุ๊บ ขี้เกียจซ่อมละ ไอ้สแลมเนี่ยบางคนต้องเปลี่ยนสแลมซ่อมมันเลย พอคิดว่าทุเรียนไม่ชอบแดด ก็คือต้องทำสแลมกันอยู่เรื่อยๆเลยทำที่บังเนาะบังกันเรื่อยๆเลย พอมาเจอขี้เกียจละแต่เห็นยอดเป็นระยะนี้พอดีถอดออกครับ เก็บได้เลยแล้วปล่อยเข้าไปมันจะมีใบเหลืองบ้างอะไรบ้างก็ เดี๋ยวก็กลับมา ได้อีก3ถุงนี่